มาจากไหนฮะ กรุงเทพ มาไกลๆนะฮะมีใครมาจากขอนแก่นบ้างไหมครับยกมือขึ้นหน่อย หน้าตาดีเป็นพิเศษนะครับ ชมตัวเองด้วยนะฮะเอ้ยผมไม่ได้พูดถึงตัวเองนะผมพูดถึงคนที่มาในวันนี้นะครับผมอ่ะนะฮะวันนี้นะครับก็ มาเจอกันนะครับที่มหาสารคามนะครับก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากนะครับที่ หลายๆคนนะครับให้การต้อนรับอย่างดีนะครับเดินเข้ามาก็ตอนแรกก็นึกว่าเดินเข้ามาแล้วจะไม่มีคนรู้จักนะครับจะไม่มีคนจำได้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็มีคนรู้จักบ้างนะครับผมเรียกชื่อผิดบ้างนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่า ได้มีโอกาสมาเจอกันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุตส่าห์มานะครับจริงๆแล้วมาดูใครครับวันนี้ โรม จริงหรือเปล่า โกหกขอให้น้ำหนักขึ้นนะ ไม่มีใครกล้าเล่นกับเราสักคนนะครับอ่ะนะฮะวันนี้ก็จริงๆก็มีเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะนะครับแล้วก็ อยากให้หลายๆคนนะครับที่อยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับไหน ใครวันนี้เป็นลูกค้า เหนียวแน่นหนึบหนับนะครับของที่นี่อยู่แล้วยกมือขึ้นหน่อยแล้ว อ๋อที่นี่เขาสร้างใหม่ไงครับ มันก็เลยยังไม่แน่นหนึบหนับนะครับเพราะแน่นหนึบหนับไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเปิดไม่นานนี้นะครับผมเอาใหม่ดีกว่านะครับ ถามว่าใครเป็นลูกค้าเหนียวแน่นหนึบหนับของเสริมไทยมาก่อนบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยแล้ว โอ้ย จะยกมือก็กลัวกินเต่าจะไปทำร้ายคนข้างๆใช่ไหม นะอ่ะนะผมร้องเพลงดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะร้องได้นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ น่าจะดังกว่าเพลงตะกี้นี้นะครับผมน่าจะมีคนรู้จักมากกว่าเพลงตะกี้นี้นะครับใครร้องได้นะช่วยร้องด้วยแล้วกันนะครับผมเพลงนี้ชื่อว่า